ดูดวงบ่อยแล้วดวงจะช้ำ อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนรับรู้กันมานะครับ ผมแยกประเด็นงี้ ไอ้การดูดวงบ่อยและดวงช้ำเนี่ย มันมักจะเกิดขึ้นกับศาสตร์ที่ต้องใช้การสุ่มนะครับ เช่นไพ่ เออ นะฮะ ไอ้การดวงช้ำคืออาการยังไง อ่า ผม ผมเจอบ่อย ผมเจอบ่อย มันเป็นแบบนี้ครับ มันคือการที่เราไปดูดวงในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซ้ำไปซ้ำมา วนไปวนมา นะครับ ดูกับคนนี้ อ่ะ สมมติดูกับหมอ หมอดู A ไปดูไปเรื่องนี้เรื่องเดิม ต่อมาหมอดู B เรื่องเดิม หมอดู C เรื่องเดิม วนไปอย่างเงี้ย เรื่อยๆ ติดต่อกันในระยะเวลาที่แบบไม่นานนะครับ แล้วผมเจอบ่อยด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าดวงมันจะช้ำไหม คือถ้ามันดูเรื่องเดิมๆอ่ะ มัน มัน มันช้ำอยู่แล้วแหละ ช้ำคืออะไร พูดตรงๆก็คือการดูดวงแล้วคำทำนายมันไม่เหมือนกันแล้วว่าของแต่ละคนน่ะ เออ เพราะว่าเราดูดวงบ่อยเกินมันกลายเป็นว่า กระแสมันไม่ได้ หรือพูดง่ายๆ สุ่มมาแล้วมันมั่วนะครับ มันเป็นอาการประมาณนั้นเนี่ยแหละของการ เอ่อ ดวงช้ำนะครับ แต่อาการเนี้ยมันมักจะไม่ค่อยเกิดกับการไปดูศาสตร์ที่มันมีการใช้วันเดือนปีเกิด มันมักจะไม่ค่อยเกิดนะครับ เพราะว่ามันถูกกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ ตาม อ่า โหราศาสตร์ก็คือดวงดาวมัน มันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าคุณมาดูซ้ำๆไปซ้ำมาเนี่ย มันก็จะเป็นมุมเดิมๆ คำตอบที่ได้มันก็จะเป็นคำตอบเดิมๆ แต่ถ้ามันเป็น เอ่อ คำ คำถามที่แบบ เอ้ย มันใช้เวลาเดิม เป็น เป็นคำถามเดิม แต่ระยะเวลาคนละเวลา อาจจะเว้นไปสักสอง สองสามอาทิตย์ หรือเป็นเดือนอะไรเงี้ย เออ มันก็จะดูได้ แม้จะเป็นคำถามเดิมก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นดวงช้ำ ถามว่ามีจริงไหม ก็ ก็มองว่ามีจริง มันจะยิ่งช้ำกว่าถ้าคุณถามเดิมๆ กับหมอดูคนเดิม ช่วงระยะเวลาที่มันติดต่อกันมากๆ เนี่ยครับ นอกจากดวงจะช้ำแล้ว หมอดูจะรู้สึกแบบ หืม ทำไมถามแต่คำถามเดิมๆว่า กูก็ตอบได้แค่เดิมๆ จะ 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 จะไม่ใช่ดวงช้ำแล้ว จะ จะเป็นอย่างอื่นช้ำแทนแล้วครับ <laughs> ก็หมอดูกำหมัด